สวัสดีชาวอาริโอทุกท่านนะคะ วันนี้พี่นิกกี้ farmpordeecactus จะพามาดู ไม้นะคะสองแบบก็คือตัว Ariocarpus Super Godzilla แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ Ariocarpus ที่เป็น Cauli God นะคะ หมายถึงว่าเป็น cauliflower คูณ Godzilla ลักษณะของหูดมันจะเป็นยังไง แล้วก็ แบบฟอร์มมันจะเป็นยังไงนะคะ หมายถึงฟอร์มไม้จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวก็ติดตามดูกันได้ในคลิปเลยนะคะ ก็ ต้นนี้นะคะเป็นตัว Super Godzilla นะ ทุกคนก็ ให้ดู ลักษณะของมันนะคะ ก็คือ จะมี เกล็ดนะคะ เกล็ดเล็กๆขึ้นนะคะ แล้วก็ของที่สวนนี่ก็จะแบบมีความสูงนะคะ มีความสูง นะคะ ปลายปลายปลายตรงนี้ก็หูดก็ลามมาที่หลังใบ นะคะ ที่เป็น Super God ก็คือ มันจะใหญ่นะคะซูเปอร์ก็คือใหญ่ ใหญ่คือขนาดไหน ถ้า ดูผ่านกล้องแบบนี้ค่ะ อาจจะดูไม่ไม่ ไม่ชัด เดี๋ยวนิกกี้จะ ลองวัดให้ดูนะ ลองวัด วัดใบละกัน เอาใบไหนดีอะ ปึ๊บ ใบนี้ละกันเนาะ ได้ไหม ที่มันเห็นชัดๆ อ่ะ ใบนี้ก็ได้ค่ะ ใบนี้ก็ค่อนข้างจะตั้งดี อ๋อ ต้องปรับลดอีกนะ เดี๋ยวนะ ประมาณสี่ครึ่งได้ไหมอะ ประมาณนะคะ ขนาดใบ ประมาณสี่อ่าอันนี้เกิน อันนี้เกินสี่เซนครึ่งนะคะ ประมาณสี่เซนครึ่งถึงห้าเซนนะคะ ต้นนี้ ประมาณนั้นเนาะ เนี่ยค่ะ มันก็ สี่เซนครึ่ง อย่างใบนี้มันสี่เซนครึ่งมันลงไม่ได้แล้ว นะคะ ก็ประมาณห้าเซนนะคะ แล้วก็ อันนี้ปุยก็เพิ่งมาได้ประมาณสองเดือนเองมั้งคะ ต้นนี้ยังไม่ให้เมล็ดนะ ขนาดก็อยู่ที่เท่าไหร่คะ สิบสองได้ไหม ประมาณนะคะ ประมาณสิบสองแล้วกัน เพราะว่ามันต้องกางไอ้ไม้บรรทัดนี่มันแบบ มันล็อกไม่ได้ ได้ไหม ประมาณสิบสองค่ะ ก็คือ ขนาดของใบนะคะ อยู่ที่สี่เซนครึ่ง ถึงห้าเซน แล้วก็ ทุกคนก็ลอง ถ้ามีไม้บรรทัดที่บ้านก็ลองดูก็ได้ อ๋อ ว่าใบมัน สี่ถึงห้า เซนน่ะ มันใหญ่ขนาดไหนนะคะ ก็ลองดูว่า อ๋อ มันประมาณไหนนะคะ ที่สำหรับสวนฟาร์มพอดี เรียกว่าซุปเปอร์ก็อต อ่า นี่ก็มาดู นะคะ แล้วก็หูด เห็นไหมคะ ใบจะทู่ๆนะคะ หัวใบจะทู่ๆแบบนี้นะคะ โคนใบใหญ่ ก็จะใหญ่ได้อีกนะคะ คือไม้ยังไม่กางฟอร์ม คือกางหมายถึงว่ามันจะ บานออกเหมือนตัวคอชัวค่ะ อันเนี้ยแทบจะยังไม่กางเลยค่ะ ยังตั้งอยู่เลย มันก็จะใหญ่ได้อีกนะคะ ใหญ่ไปเรื่อยๆนะ นี่ตัวนี้นะคะ ตัวซุปเปอร์ก็อต อ่า เดี๋ยวเราดูทีละตัวไปในรายละเอียด ทีนี้เรามาดู ตัว คอริกอตกันบ้าง คอริกอต คอริกอตหมายถึงว่าแม่เป็น cauliflower นะคะ แล้วก็ มีพ่อเป็น god พ่อเป็น god คือยังไง ก็คือจะมีความมีเกล็ดเหมือน god นะคะ แต่จะมีความฟ้า แล้วก็ความใหญ่เป็น cauliflower นะ อ่า ทีนี้ก็มาดูกัน อันนี้ก็เหมือนได้ผสมนะคะ เป็นแบบเดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งหรือว่าเดี๋ยวนิกกี้มีเวลานิกกี้จะมาทำกลุ่มคอริกอตที่ มีแบบฟอร์มที่ ติดไปทาง god หรือว่าติดไปทางคอริ แล้วก็ติดไปทางสวย แล้วก็ติดไปทางไม่ค่อยสวยเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาเป็น Super God กับตัวคอริกอตก่อนดีกว่า เรามาดูคอริกอตกันนะทุกคนอ่ะ อ่ะทีนี้มาดูหลังใบค่ะ เห็นไหม หลังใบก็ จะมีความแบบมีหูดเล็กๆ กลมๆ ป้านๆนะคะ นี่ แล้วก็มี เกล็ด อ่า ความจริงเนี่ยมันต้องเรียกว่าหูดของกอซิลล่า แต่ด้วยความที่คอริเนี่ย มันมีความความใหญ่เนาะ คือมันคือเหมือนมันผสมทั้งเกล็ดแล้วก็หูดลงไป ก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกอะไร เนาะเกล็ด ก็คือจะเล็กกว่าหูด ถูกไหมคะ ก็ซิล่าส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าเออมีเกล็ดนะ ตัว cauliflower เนี่ยเราเรียกว่ามันมีหูด เพราะว่าเม็ดมันใหญ่กว่าเม็ดของ ของตรงหน้าใบ แต่ทีเนี้ยพอมันมารวมกัน <laughs> มันก็จะกลายเป็นหูด ที่ ไม่ ไม่มีความ คมละเอียดเท่าก็อดซิลล่า แล้วก็สีของมันก็จะออกฟ้า แต่มันจะ มีความละมุนนะทุกคน อ่ะให้ดูใกล้ๆ มันจะมีความละมุน คลาสสิก ไปอีกแบบหนึ่ง เห็นไหม เออ สีก็ออกฟ้า เนี่ยค่ะ มันเหมือน ดูไปตรงเนี้ย คล้ายๆหูดของคอลิเลยเห็นไหม แต่พอขึ้นเต็มๆ เอ้า มันก็ไม่ใช่อีกอะ มัน มันเป็นความผสมที่ เหมือนมันผสมเข้าไปในทุกๆเซลล์เลยอะทุกคน มันไม่ใช่แบบว่าผสมมาแล้ว แล้วตรงนี้ได้เป็น ได้เป็นก๊อต ฝั่งนี้ได้เป็นคอลิอะ คือมัน มันเข้ากันแบบนัวๆเลย สำหรับนิกกี้นะ นิกกี้เห็นแบบเห็นความนัวของมัน กลายเป็นงานศิลปะ อย่างหนึ่งที่ออกมาสวยสดงดงามมากๆ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเหมือนกันไหม อ่า อันนี้นะคะ ก็ อย่างที่บอกว่าจะมีสีฟ้าเหมือนแม่เขาเลยนะคะ คอลินะคะ แล้วก็จะมี ความเกล็ดนะคะ เหมือนก๊อต แต่ว่าจะเป็นเกล็ดที่ผสมหูดก็จะมีความ ละมุนกลม อ่า ทีนี้เรามาเทียบกัน ขอถอยกล้องไปหน่อยนะ จะได้เห็นทั้งคู่ ทีนี้เราเอามาเทียบกัน ทุกคนจะเห็นใช่ไหมว่า พอเทียบกันแบบนี้ อ่า มันจะเห็นชัด มากขึ้นว่า ตัวนี้คือ Super God ตัวนี้คือ Coli God นะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าทั้งคู่ก็คือสวยงาม เนาะ นี่ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวนิกกี้จะแช่ไว้อ่าให้ทุกคนได้แคปหน้าจอ ไว้อ่ายังไม่ได้วัดใบตัวนี้ให้ดูเลยว่าใบใบตัวนี้ใหญ่ไหม อ่าเพราะว่าอย่างที่บอก ดูด้วยตาอาจจะไม่รู้นิกกี้อาจจะมือเล็กหรือมือใหญ่กว่าที่ทุกคนคิด ใบก็น่าจะเท่าๆกันนะทุกคนนะไอเนี่ยมันเลื่อนไม่ค่อยจะดี เอาครับอีกประมาณห้าแล้วกันเอาไว้ที่ห้านะ อาจจะเผื่อเหลือเผื่อขาดเล็กน้อยเนี่ยค่ะ ประมาณนะคะขาดเหลือเล็กน้อยห้า สี่ครึ่งถึงห้าเท่าๆกันนิกกี้พยายามเลือกให้มันเท่าๆกันนะมาทำคลิป เนี่ยเห็นไหม ทุกคนลองดูนะห้าเซนเล็กหรือใหญ่สำหรับทุกคนนะใบที่น้องเกิดมาอย่างที่บอกว่า บางทีนิกกี้ก็รู้สึกได้นะว่าเวลาดูผ่านกล้องอะเหมือนไม้เราอะไม่ใหญ่อะเออแต่ว่าเวลามาดูด้วยตาเปล่าหรือว่าเราวัดนะมันก็ใหญ่นะแต่เวลาดูผ่านกล้องดูกับมืออย่างเงี้ยเวลาถ่ายดูเหมือนน้องไม่ใหญ่เลย แต่ดูด้วยตา ด้วยตาจริงๆอะเราจะเห็นว่าอู้มันก็ใหญ่นะ คือก็อาจจะด้วยความที่ เรามีสูตรดินของเราที่เราปรับแล้วมันเหมาะกับ สภาพแวดล้อมอากาศด้วยความชื้นด้วยของของโรงเรือนเราอะเนาะมันก็เลยทำให้ไม้เจริญเติบโตได้อ่าเขาเรียกอะไรอะเต็มเต็มสมรรถภาพของมันที่มันจะเติบโตนะคะแล้วก็ ไม่มีเพลี้ยไม่มีแบบต่อให้เราไม่ได้ใช้สารเคมีแต่มันก็ไม่มีเพลี้ยไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็ปุ๋ยที่นี่ก็แทบไม่ได้ใช้เลยค่ะออสโมโคสอะไรพวกนี้ก็ แทบไม่มีเลยนะคะแต่เขาก็ด้วยด้วยสูตรดินของเรา เขาก็จะเติบโตได้ดีเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะคะแล้วก็ หวังว่าต้นไม้อย่าง Ariocarpus นะคะต้นไม้ที่อายุยืนยาวนะคะ คือเท่าที่นิกกี้ทราบประวัติเนี่ยอายุน้องก็เกินร้อยปีได้นะคะถ้าใคร เลี้ยงแบบเขารอดไปเรื่อยๆก็ถือว่า เป็นไม้ที่อายุเยอะแล้วก็ กินพื้นที่น้อยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้อยู่กับเขาไปเรื่อยๆแล้วก็ให้เขาได้สร้างความสุข ให้กับทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือว่าหลังเลิกงานนะคะหรือว่าช่วงที่เขาให้ดอกหรือว่าช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับเขาก็คือช่วงเราตัดรากเปลี่ยนดินหรือว่าเวลาที่เราได้มองเขานะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ก็ขอบคุณที่อยู่กันมาหลายคลิปแล้วก็หลายปีแล้วเนาะสำหรับ farmpordeecactus แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ